อ่าสวัสดีเพื่อนครับ ก็คลิปนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วครับ ที่เรามารื้อเครื่องคันนี้ครับ อ่าคันนี้ครับ มีอาการเสียงเครื่องดังมานะครับ อ่าแล้วเราก็มารื้อกันดู แล้วก็มาเจอสาเหตุนะครับ สาเหตุของเขาก็คือลูกติดนะครับทำให้เครื่องเนี้ยมีเสียงดัง อ่าแล้วคลิปนี้ครับ จะพามาอัปเดตถึงสาเหตุว่าทำไมลูกสูบถึงติดนะครับ อ่าผมก็ได้ทำการรื้อฝั่งคลัตช์มาดูครับ แล้วก็มาเจอกองน้ำมันเครื่องครับ เป็นสภาพอย่างนี้เลยครับ ตันแบบไม่มีช่องว่างเลยนะครับ อ่ะกองน้ำมันเครื่องเขาก็จะอยู่เนี่ยข้างในนี่ครับ ช่องนี้เนี่ยครับ สาเหตุของเขาทั้งทั้งที่เจ้าของรถเนี่ยครับถ่ายน้ำมันเครื่องทุกเดือนนะครับ ไม่เคยปล่อยแห้งไม่เคยปล่อยขาดเลยสักครั้งหนึ่งอ่ะนี่ครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกติด แล้วทำไมลูกถึงติดครับ เพราะว่ากองน้ำมันเครื่องตัวนี้เป็นกองเป็นกองตัวกองสิ่งสกปรกอะครับ จากปั๊มน้ำมันเครื่องเนี่ยครับเพราะปั๊มน้ำมันเครื่องเนี่ยจะดูดขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็มาออกรูเนี่ยครับ ไปเลี้ยงฝา ไปเลี้ยงฝาสูบนะครับหนึ่งช่อง แล้วก็จะมาออกตรงนี้หนึ่งรูครับ เนี่ย รูนี้ก็จะเป็นรูฉีดเข้าไปในใต้กระโปรงลูกสูบนะครับ อ่า น้ำมันเขาก็จะไปเลี้ยงลูกสูบ เนี่ยครับ ถึงทำให้ลูกสูบติดนะครับ เพราะตัวนี้เลยครับ มันตันนะครับ อ่า ปั๊มน้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็เลยดูดขึ้นไปไม่ได้นะครับ ดูดน้ำมันขึ้นไปเลี้ยงไม่ได้นะครับ ก็ทำให้ลูกสูบติดได้นะครับ เนี่ยคือสาเหตุของเขาเลย หลักๆ ก็คลิปนี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขนะครับทำการล้าง อ่า แล้วก็ทำการเป่ารูถอดปั๊ม อ่า น้ำมันเครื่องเนี่ยออกมาล้างด้วย แล้วก็ทำการฝานเสื้อนะครับ เปลี่ยนลูกสูบใหม่ อ่ะก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูครับ ถึงสาเหตุ อ่า ที่ทำให้ลูกสูบติดได้นะครับ ทั้งๆที่เจ้าของรถเนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องตลอดนะครับ ไม่เคยปล่อยให้ขาดเลย ก็คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจครับในการทำคลิปต่อๆไป ก็คลิปนี้ขอฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้ครับ อ่ะขอบคุณที่รับชมจนจบครับ